สวัสดีค่ะชาว CD Outlet ค่ะสำหรับสินค้าเซตนี้มาเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะนั่นก็คือยาสีฟันคุณตั้มนะคะแล้วก็มีบาล์มเขตนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาที่ตัวแรกก่อนยาสีฟันของคุณวิชยาจารุจินดาลูกชายคุณดวงดาวจารุจินดานั่นเองซึ่งต้องบอกว่าใช้ดีมากๆเลยนะตัวนี้เนื่องจากว่าทำมาจากสมุนไพรนะคะ 100% เลยนะคะใช้แล้วช่วยอะไรใช้แล้วช่วยเรื่องขจัดกลิ่นปากคราบหินปูนคราบพลักนะคะเรื่องคราบชากาแฟคราบบุหรี่นะคะฟันขาวขึ้นแน่นอนเดี๋ยวจะบอกว่าแนทเคยใช้แล้วก็ไปหาหมอฟัน
โอ๊ยทำไมถึงแบบแปรงฟันดีขึ้นเหรอคะแบบตอนนี้ฟันดีจังอะไรเงี้ยบอกเปล่าค่ะใช้อันนี้ค่ะฟันดีขึ้นจริงๆ
มีหลายๆคนบอกว่าใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็คราบหินปูนหลุดได้เลยนะใครที่แบบมีคราบหินปูนก็ลองใช้ดูนะคะใช้ดีจริงๆซึ่งนี่แกะออกมานะคะขนาดอันนี้ทั้งหมดนี่อยู่ที่50 กรัมนะคะสำหรับไซส์ที่อยู่ใน CD Outlet ของเรานะคะแล้วก็เวลาบีบใช้นี่เขาจะมีซีลอย่างนี้มาอย่างดีนะคะนี่จะซีลอย่างนี้มาอย่างดีเวลาบีบใช้ครั้งหนึ่งใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะนี่เวลาบีบใช้ใช้แค่นี้พอค่ะ ถั่วเขียวแบบนิดเดียวอะใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเพิ่มมือหนักๆไปบีบเยอะไปนิดนึงใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแปลว่า1หลอดใช้ได้นานมากๆประหยัดมากๆนะคะแล้วก็แปรงเลยรับรองสะอาดรู้สึกแบบเอี่ยมอ่องแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้อันนึงก็คือยาสีฟันคุณตั้มนะคะขายไปแล้วเนี่ยก็ขายไปแล้วหลายแสนหลอดเป็นล้านหลอดแล้วมั้งไม่แน่ใจนี่อันนี้ใช้ดีมากๆอีกอันนึงค่ะก็คือบาล์มเขตค่ะอันนี้ของคุณเขตฐานทัพเองเลยนะคะปวดไหล่ปวดคอเมื่อยหลังแต่จริงๆนั้นมีทริคอีกอย่างหนึ่งเวลาแบบปวดหัวเครียดอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้นวดขมับได้ด้วยนะคะเราก็จะซีลมาอย่างดีแกะเลยอย่างนี้นะคะจะบอกว่าความเจ๋งอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือว่าเขาเป็นสูตรเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเวลาเราใช้แบรนด์อื่นๆที่ทาไปแล้วร้อนวูบวาบอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นสูตรเย็นแล้วที่สำคัญกลิ่นหอมมากนะคะนี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะเนื้อบาล์มจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาทาลงไปกลิ่นจะแบบหอมมากเนี่ยหอมสดชื่นมากๆและที่สำคัญไม่ติดเสื้อผ้าด้วยนะคะว่ากลางวันอย่างเงี้ยก็ทาอย่างนี้ได้เลยเนี่ยนวดคอแบบโอ้ยปวดไหล่ปวดคอปวดเอวปวดเข่านะสำหรับท่านที่ปวดเข่านิ้วลงนิ้วล็อกอ่ะใช้ได้หมดเลยที่แนทชอบใช้ที่แนทชอบเอามาทาขมับอย่างเงี้ยเวลาแบบเรารู้สึกว่าเราเครียดเราปวดหัววิงเวียนมึนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดมหอมนะคะก็ติดตัวไว้ใช้ได้เลยสำหรับบาล์มเขตนะคะเป็นบาล์มสมุนไพรสูตรเย็นนะคะขายคู่กันกับยาสีฟันคุณตั้มนะคะยังไงลองไปใช้ดูนะดีทั้งคู่เลย
มาร่วมสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันกับ CD Outlet สมัครเลย